ให้เสียงภาษาไทยโดยนายหมั่นโถ เราคือเราผู้พิทักษ์ของมวลมนุษยชาติ ต่อสู้กับความสยดสยองที่อาศัยอยู่ในความมืด ตราบใดที่เรายังหายใจเรายืนหยัด ตราบใดที่เรายืนหยัด เราสู้ เราคือเราเทวทูตแห่งความตาย คมดาบที่ชักออกมาต่อสู้ในค่ำคืนอันไร้ที่สิ้นสุด ไม่มีสิ่งใดจะรอดไปจากความโกรธแค้นของเราได้